สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ไอซาน่า ออร์แกนิกฟาร์มครับอยู่ที่อำเภอเมืองโคราช วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราได้เดินทางมา ที่โคราชแล้วก็ได้มาพักที่โรงแรมไอซาน่า ซึ่งที่นี่มี ความสำคัญและน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นพื้นที่ที่มีการ สร้างโรงแรมนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่อีกโซนหนึ่งทำเป็นออร์แกนิกฟาร์มก็คือเป็นฟาร์มอินทรีย์ ซึ่ง ในส่วนของ โรงแรมและก็ ในส่วนของการบริหารจัดการที่นี่ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ว่ามีการจัดการฟาร์มแบบอินทรีย์ 100% ก็คือไม่มีการใช้สารเคมีครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้พาทุกท่านมา เยี่ยมชมครับแล้วก็เดินดูบรรยากาศ ของการจัดสวน ที่เป็นออร์แกนิกฟาร์มครับ เพราะว่าสวนที่นี่เนี่ย มีการบริหารจัดการ ใน พื้นที่เมืองใหญ่ คือถ้าเรา อยู่ บนโรงแรมครับชั้นสูงๆเนี่ยเรามองมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ มี การปลูก พืชต่างๆเนี่ยหลากหลายมาก ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่ครับที่เขา ดูแล ก็บอกว่า พื้นที่ตรงนี้เขามีการบริหารจัดการทำออร์แกนิกฟาร์มเนี่ยประมาณ 20 ไร่ นี่ครับเขาก็จะมีการแบ่งโซน ปลูกพืชชนิดต่างๆโซนตรงนี้ก็จะเป็น โซนมะนาวครับ นี่ฮะมีการบริหารจัดการ ตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เหมือนบ่อบำบัด แล้วก็ เป็นบ่อที่ จัดการน้ำครับเอามาใช้ กับพื้นที่ ที่มีการปลูก พืชชนิดต่างๆ เนี่ยครับเพราะว่าที่นี่เขามีการ บริหารจัดการโรงแรมด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนที่ โรงแรมจำเป็นต้องใช้เช่น พืชต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำไปประกอบอาหารเนี่ยก็ได้จากพื้นที่ที่นี่ครับ แล้วก็ ยอมรับได้เลยครับว่า พื้นที่ตรงนี้ที่เขามีการปลูกพืชชนิดต่างๆเนี่ยเป็นอินทรีย์ 100% ที่พูดแบบนี้นะครับเพราะว่า ในส่วนของ ทางโรงแรมเนี่ยเขาประชาสัมพันธ์เอาไว้นะครับแล้วก็มีการ ชี้ให้เราเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นการจัดการอินทรีย์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับข้างในว่ามีอะไรบ้างนี่นะฮะที่เขาเข้ามาดูแล ซึ่งเราได้เข้ามา แล้วได้ขออนุญาต ในส่วนของโรงแรมแล้วครับว่าเราขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ขอถ่ายภาพบรรยากาศและก็วิดีโอเนี่ยไปฝากทุกคน นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับที่ มีการ จัดการน้ำ คือ น้ำเนี่ยจะมาขังอยู่ตรงนี้ฮะเป็นบ่อที่2ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นบ่อบำบัดด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นบ่อที่สะสมน้ำด้วยเดี๋ยวเราเดินไปครับเพราะว่าเขาทำ พื้นที่เนี่ย ปลูกพืชชนิดต่างๆโอ้นี่ฮะแตงกวาครับดูครับ ดู โอ้ลูกสวยงามมากครับ เนี่ยฮะ ก็ จริงๆเสียดายครับ ถ้ามีโอกาส ดีครับ <laughs> เราคง ได้คุยกับเจ้าของแต่ว่าวันนี้นะครับ ไม่มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของก็ไม่เป็นไรครับก็ถือโอกาส เก็บบรรยากาศต่างๆไปฝากทุกคนครับอย่างน้อยหลายๆคนครับที่มีพื้นที่ หรือไม่ก็ หลายๆคนครับที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ได้ดู คลิปจากช่องเราแล้วเนี่ยอาจจะเกิดไอเดีย แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่ง มาบริหารจัดการเป็นออร์แกนิกฟาร์มอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับก็จะมีส่วนต่างๆ หรือไม่ก็หน่วยงานราชการครับที่มีพื้นที่เยอะ ก็สามารถที่จะแบ่งพื้นที่มาบริหารจัดการแบบนี้ได้ ก็ คือในส่วนของโรงแรมที่นี่เนี่ยฮะโรงแรมไอซาน่า ระดับ4ดาวนะครับ ก็ มีการบริหารจัดการโดยเอาผลิตภัณฑ์ จากสวนที่นี่แหละนะครับไปเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบอาหาร แล้วก็บริหารจัดการเรื่องน้ำ เรื่อง ของเสียบางส่วนครับมาทำเป็นปุ๋ย แล้วก็มาใช้บริหารจัดการที่นี่ ก็คือเหมือนบริหารจัดการเสร็จสรรพเลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับก็ไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าเราได้เดินทางไปหลายๆที่แล้ว เราไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้ ไม่ค่อยมี การจัดการแบ่งพื้นที่บริหารและก็ปลูกพืชต่างๆแบบนี้ครับอันนี้ก็ถือว่า เป็น พื้นที่แรกๆครับที่เราได้เห็น ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราได้ มาที่นี่แล้วก็จะเก็บบรรยากาศ ไปฝากทุกคน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อ เนี่ยครับก็จะเป็นบ่อ แบบนี้เลยครับค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วฝั่งข้างๆเนี่ยดูครับรอบๆเนี่ยเขาจะมีการปลูกพืชที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบวบ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ นี่ครับมะเขือ โอ้เยอะแยะเลยครับเนี่ย ถือว่าเป็นอุโมงค์ พืชต่างๆได้เลยนี่ครับอันนี้ก็จะมี ใบเตยครับโอ้โหใบเตยหอมมาก นี่ก็จะมีคนดูแลครับพี่เขามาคอยดูแล นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอีกโซนหนึ่งครับ นี่เขาก็จะมีการบริหารจัดการน้ำแบบนี้ครับ ต่อท่อ PE ตามจุดต่างๆ อันนี้ก็จะมีอินทผลัมครับ มี อะไรเอ่ย โอ้ มี ฝรั่งครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ มะพร้าวนะครับเนี่ยเป็นมะพร้าวอินทรีย์เลย แล้วเขาก็บริหารจัดการน้ำดูครับ เขาจะมี อุปกรณ์ต่างๆ ทำเป็นระบบน้ำ ซึ่งมีทั้งระบบน้ำหยด แล้วก็เป็นระบบที่ บริหารจัดการโดยใช้มือเปิดนะครับ โอ้ น่าสนใจมากครับ ไปเราเดินมาดูอีกฝั่งนี้ครับ อันนี้เราอะไรเอ่ย โอ้ นี่ฮะ ซึ่ง นี่ดูครับ ฝั่งนี้ก็จะมีการปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว นะครับ คือพื้นที่ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ห่วงห้ามครับ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเมื่อพักที่โรงแรมแล้วนี่อยากจะเดินเข้ามาชม ก็เดินได้ครับ เพียงแต่ว่าขออนุญาต หรือบอกเจ้าหน้าที่ น้องๆที่เขาดูแลครับ ในส่วนผมเองนี่ก็ ขออนุญาตจากน้องๆที่เขา ดูแลหน้าฟรอนต์ ว่าขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ขอถ่าย ภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ไปฝาก ทุกคนครับที่กำลังดู แล้วก็รับชม จาก ช่อง เอ็นดูฟาร์มรักของเรานะครับ ก็ นานๆครับจะได้ มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็รู้สึกชอบนะฮะแต่ว่า ต้องดูความพร้อมของพวกเรานะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่แล้วอยากจะทำแบบนี้ต้องดูความพร้อมด้วยหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเรื่ององค์ความรู้เรื่องของ ความพร้อมทางด้านเงินทองด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำแบบนี้อาจจะต้องมีความพร้อม ในระดับหนึ่งทีเดียว และที่สำคัญครับการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมีทุนนะฮะเพราะนั้นหลายๆคนก็ต้องดูทุนของตัวเองด้วยครับ ว่าสามารถบริหารจัดการ ด้วยทุนแบบนี้นะนี้ไหมนะฮะดูความพร้อมของตัวเอง แต่ว่า สำหรับใครที่มีความพร้อมแล้วก็สามารถดำเนินการได้ อันนี้เขาจะปลูกกล้วยครับ นี่เขาจะปลูกกล้วยแล้วเขาก็จะปลูก น่าจะเป็นมะกรูดนะครับ นี่ปลูกสลับกันแล้วก็เขาทำเป็น ห้างแบบนี้ ดูด้านบนก็จะมีสายท่อ PE ครับ น่าจะเป็นสายน้ำ แล้วรอบๆเนี่ย ตาม ข้างๆรั้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการล้อม ต้น มะฮอกกานีครับ มาปลูกไว้ โอ้ดูจาก สายตาคร่าวๆนะครับ น่าจะ หลาย สิบต้นนะฮะ ก็ดูแล้วเกือบจะประมาณ 5-60 ต้นเช่นเดียวกัน ดูครับเนี่ยฮะบรรยากาศ โอ้ สะอาดสะอ้านนะครับ โล่งนะฮะ โล่งมาก คือสำหรับใครที่ พาลูกนะครับ มาเรียนรู้วิถีเกษตร วิถีการจัดการ ฟาร์มที่เป็นอินทรีย์เนี่ยก็เดินดูได้สบายครับ ตะกี้ พอไปคุยกับน้องๆหน้า front ว่าอยากจะมาเข้าเยี่ยมชมน้องเขาบอกว่า มีจักรยานนะคะ ก็สามารถที่จะ ขี่จักรยานชมได้ ผมบอกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราอยากจะเดินดู แล้วก็เดินชม เก็บบรรยากาศค่อยๆเดิน ค่อยๆเก็บบรรยากาศ แบบนี้ดีกว่าสะดวกกว่าเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะพาลูกพาหลาน พาครอบครัวครับมาทำกิจกรรม เรียนรู้เรื่องของเกษตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ขี่จักรยานเนี่ยนะครับ ชมรอบๆสวนได้ ผมได้สอบถามเรื่องของพื้นที่ครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ น้องๆเขาบอกว่าประมาณ 20 ไร่นะครับ แต่ว่าไม่ชัดเจนครับว่าประมาณ 20 ไร่นี่ 20 ไร่เท่าไหร่นะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะนิดหนึ่งครับ เพราะว่า โอ้ดู <laughs> นี่ครับ ดูนี่เลยครับ <laughs> เป็นมะพร้าว นี่ครับมะพร้าว ดูใกล้ๆเลยฮะ โอ้มะพร้าวครับนี่ ออกลูกเยอะมาก สวยนี่นะฮะ จับดูหน่อย โอ้ น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่ฮะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม เพราะว่าต้นไม่สูง แล้วก็ ออกลูกเยอะมากครับ ทลายหนึ่งเนี่ยหลาย ลูก 20-30 ลูกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น อีกโซนหนึ่งครับที่เป็นที่ อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีการควบคุมระบบน้ำ นี่ครับอย่าเดินมาดูนิดนึง นี่ครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ คนที่ดูแลสวนนะครับ ก็อาจจะมาพักตรงนี้ นี่ครับอินทผลัมกำลังให้ผลผลิตแล้ว เยอะแยะ โอ้อันนี้เขาทำ ห้างขึ้นมาแบบนี้ครับ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นที่พักนะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บ พืชต่างๆครับ เพาะพันธุ์พืชต่างๆ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปชมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่เขาดูแล เราขออนุญาตแล้ว โอ้ นี่ฮะ มาดูตรงนี้ โอ้ ดูฮะ โอ้ ใบอ้วนมากนะฮะ เนี่ยฮะ ใบอ้วนมาก ดูครับเขาใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ครับ ดู ฝั่งรอบๆนะฮะ ที่เป็นเขตกำแพงเนี่ย เขาก็ทำระบบน้ำโดยต่อท่อ PE รอบเลยนะฮะ แล้วก็มีการปลูกพืชชนิดต่างๆ เมื่อสักครู่นี้เราเจอพี่ที่เขาดูแลครับ เขากำลังเก็บผัก เก็บผลิตภัณฑ์จากสวนเนี่ยนะครับ ไป ประกอบอาหาร หรือไม่ก็อาจจะไปจำหน่ายต่อนะครับ ใน ที่อื่นๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น แปลงครับที่เขา ทำ สำหรับปลูกพืชในช่วงหน้าฝน โอ้ ยอดเยี่ยมมากครับเนี่ย สุดยอดเลย นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูครับ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ไม่มีผลเมลอน คือถ้าดูจาก เพจของโรงแรมครับ ซึ่ง เจาะจงไปที่ออร์แกนิกฟาร์มเนี่ยจะเห็นว่า เขาจะมีช่วงหนึ่งที่ ปลูกเมลอน แล้วก็ปลูกแคนตาลูปฮะ ซึ่ง ผลผลิตเนี่ยเยอะมาก นะครับ แล้วก็ ทางเพจเนี่ยนะฮะแจ้งไว้เลยว่าเป็นอินทรีย์ 100% นะครับ ซึ่ง ก็การันตีครับว่าเป็นอินทรีย์ 100% ก็อันนี้ก็ทางเพจเขาแจ้งมานะครับ ประชาสัมพันธ์ไว้ โอเคฮะ นี่ฮะดู โอ้ นี่คือระบบน้ำ เขาจะเดินระบบน้ำเป็นท่อ PE อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือน น้ำหยดหรือเป็นสปริงเกอร์ต่อเจาะลงมาฮะ ก็จะปล่อย ตาม สายเนี่ยลงมาฮะ เป็นคล้ายๆท่อ PE นี่เป็นท่อเมน เสร็จแล้วเขาก็จะ เหมือนเขาเจาะ นะครับ ใส่ สายเล็กฮะ เป็นสปริงเกอร์นะครับ ลงปล่อยน้ำลงมา นี่ก็น่าสนใจครับเนี่ยฮะ ใครมีทุนฮะ สามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้ โอ้ ดูฮะ โอ้โห นี่ฮะ สุดยอดมาก ผักเคลฮะ โอ้ สลัดด้วย โอ้ เยอะแยะครับ สวยงามเลย นี่ครับ พืชต่างๆ เห็นแบบนี้แล้วครับก็ เกิดไอเดียครับ ก็ลองไปทำดู แต่ว่าต้องปรับนะครับปรับให้เหมาะกับทุนทรัพย์ ปรับให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะทำแบบเขาทุกอย่างก็คือเราต้องไปประยุกต์นะฮะ ได้ดูคลิปดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ที่ทางช่องดูฟาร์มรักเนี่ยนำไปฝากทุกคนก็ลองไปปรับ ส่วนไหนที่สามารถปรับได้ก็ลองปรับครับ นี่ฮะ เอาไป ทำที่สวนของเรา เอามาดูอีกโซนตรงนี้ครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน ที่ปลูกมะพร้าว คือมะพร้าวนี่เยอะมาก มะพร้าวนี่เยอะมาก คือทั่วสวนเลยฮะ ก็ระยะความ ห่าง ของการปลูกมะพร้าวนี่ ถ้าดูจาก สายตาคร่าวๆครับ น่าจะประมาณราวๆ4 เมตร คือระยะความห่างของมันนะฮะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 4-6 เมตรนะฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ น่าจะอยู่ราวๆเนี้ยคือ 4-6 เมตร แล้วฝั่งด้านในก็จะมีการปลูกอินทผลัม แล้วก็จะมีการทำ ห้าง ไว้ปลูกผักด้วยนะครับ ระบบน้ำเข้าถึง มาดูโรงเรือนที่สองครับ อันนี้เขาปลูกอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ เนี่ย เข้าไปดูนิดนึง นี่ฮะ พอได้ไหมฮะ โอเค โอ้อันนี้เขาปลูก ไอ้ส่วนนี้เขาปลูก มะเขือครับ นี่ มะเขือ นี่ฮะ เข้ามาแล้วต้องล็อกประตูให้เขาด้วย อันนี้เขาปลูกมะเขือครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นมะเขือ โอ้แบบนี้เลยฮะ นี่ครับ ปลูกมะเขือ โอ้ สวยงามครับ โอ้ แต่ว่าแปลง2แปลง3แปลง4แปลงตัวนี้นี่ยังไม่แน่ใจว่าเขาปลูกอะไรฮะ น่าจะกำลังเตรียม ที่จะปลูกชนิดพืชชนิดอื่นๆต่อไปครับ โอ้โห สวยงามครับ <laughs> สวยงามมาก นี่คือข้อดีของโรงเรือนครับ เพราะว่าโรงเรือนเนี่ย สามารถที่จะป้องกัน แมลง ป้องกันความชื้น ป้องกันน้ำฝนได้ เพราะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกพืชช่วง หน้าฝน ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำระบบน้ำดีๆ มีการควบคุมด้วย ระบบของ การบริหารจัดการน้ำบริหารจัดการความชื้น ความร้อนต่างๆเนี่ยก็จะเกิดผลดีมากขึ้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอาศัย องค์ความรู้ครับ อาศัยเรื่องของทุนด้วย อาศัยเรื่องของพื้นที่ ว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาหลายๆด้านครับ โอเค ออกมาแล้วก็ต้องปิดให้เขาด้วยครับนี่ อู้อันนี้อะไรฮะ โอ้โห ไม่แน่ใจครับว่าต้นอะไร โอ้ใบเริ่มเทิมเลยนะฮะ นี่ฮะ มาฝั่งนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนี้นิดนึง นะครับ เข้าไปนะครับ โอ้ สิ่งที่เรา สังเกตเห็นชัดเจนมากครับเวลาเราเดินเข้ามาเพราะผมใส่รองเท้าแตะ ซึ่งก็เป็นรองเท้าแตะของ โรงแรมครับ ผมเดินเข้ามาเนี่ย คือสังเกตได้เลยว่าพื้นที่นุ่มมาก พื้นที่นุ่มแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราครับ มันบ่งบอกว่า ตรงนี้เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่มีสารอุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่า ดูสังเกตดูดีๆฮะจะเห็นว่าเขามีการตัดหญ้า แล้วก็ ไม่ได้เอาไปไว้ตามโคนพืชต่างๆแต่ว่าก็จะปล่อยเอาไว้ ซึ่งหญ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็น สารวัตถุนะฮะ ก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายลงไปในนี้ อ้าวเดินดูนิดนึงฮะ โอ้ เนี่ยครับ สุดยอดมาก อู้ดูตัวนี้ครับ โอ้โห ดู อันนี้คือ มะพร้าวโห1ทลาย2ทลาย3ทลาย4 5 6 7ทลายฮะ โอ้โห สุดยอดมากครับสุดยอดมาก4 5 6ทลายฮะ ดูครับ โอ้โห สุดๆจริงๆ นี่ครับ ดู รอบนอกเนี่ยเขาจะมีการ ปลูก น่าจะเป็นต้นไทรหรือเปล่าครับ นะอาจจะเป็นต้นไทรที่เขา ปลูกไว้ เพื่อกั้นพื้นที่นะครับ รอบๆสวนทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้ แล้ว ก็จะมี การทำเขามีเอาเหล็กมาทำแบบนี้ แล้วก็ใส่ระบบน้ำครับ เนี่ยครับจะมีระบบน้ำแล้วก็มีท่อ สีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นใส่สาย ไฟครับส่วนท่อ สีดำๆเนี่ยน่าจะเป็นท่อ PE ครับใช้เป็นระบบน้ำ กระจาย น้ำไปตามจุดต่างๆเรามาดูตรงนี้ฮะอันนี้คือ มะละกอครับที่เขาตัด คือไม่ให้สูงมาก ก็จะอยู่ประมาณนี้พอตัดเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่ามะละกอเนี่ยมันออกกิ่งฮะ นี่ฮะมันออกกิ่งแบบนี้ หลากหลายกิ่งเลยฮะ คือแทนที่จะปล่อยให้มันสูง เราก็ปล่อย ตัดแล้วก็ปล่อยให้มัน ออกมาสั้นๆ โอ้อันนี้นะอินทผลัมครับออกลูกสวยเลย นี่ฮะประมาณนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาจะตัดเป็นแบบนี้เลย น่าสนใจมากครับเนี่ยฮะลองไปทำดูครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปจากช่องเราแล้วเนี่ยลองไปดู ลองไปทำดูครับ ก็ บางอย่างสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ เอาไปปรับทำที่สวนก็ลองทำดูครับ นี่ฮะมีทั้งมะนาวมีทั้งมะละกอมีทั้งอินทผลัม มีทั้งมะพร้าว เนี่ยครับปลูกผสมผสานกัน แล้วก็มีระบบน้ำฮะเนี่ยทำแบบนี้เลยระบบน้ำ อันนี้ก็ ใช้ท่อซีเมนต์ นะครับทำท่อซีเมนต์นะครับ ทำไว้ประมาณ3แถว นะครับความห่างก็อยู่ที่2เมตร นะครับ แล้วก็ใส่เหล็ก เนี่ยฮะใส่เหล็กผูกไว้ นะครับแล้วก็เอาสาย ท่อ PE เนี่ยวางไว้พาดไว้ครับทำระบบน้ำ เนี่ยฮะ โอ้สวยงามครับ อันนี้ป้ายอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่ง โอ้ อันนี้เขา มีรายละเอียดด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่ เขามีรายละเอียดว่า ทำอะไรนะฮะแต่ว่ามันขาดนะ นี่ฮะประมาณนี้ ดูฮะนี่คือรายละเอียดครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมอินทผลัมนะครับ นี่ครับมีมะละกอมีมะม่วงด้วย โซนนี้เขาปลูกมะพร้าวน้ำหอม23ต้นอินทผลัม22ต้นต้นมะละกอ45ต้นต้นมะม่วง20ต้น โอ้นี่ครับคือรายละเอียด ในโซนตรงนี้ครับ ก็จะเป็น ส้มโอ โอ้โหนี่คือส้มโอฮะ โอ้ส้มโอก็ทำอย่างแบบนี้เลยนะฮะ นี่ โอ้ นี่ฮะ ส้มโอเขาปลูกแบบนี้เลย โอ้สวยงามฮะ เนี่ย ส้มโอฮะ ส้มโอปลูกกับกล้วย ก็คือระยะความห่างของส้มโอเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ6 เมตรครับเนี่ย6 เมตร คือต่อแถวนะฮะ6 เมตร แล้วตรงกลางเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆตรงกลางประมาณ3 เมตรเนี่ยนะฮะเขาจะปลูกกล้วย ส่วนฝั่งข้างนี้ฮะ นี่ครับต้น มะฮอกกานีครับ เป็นไม้ล้อมที่เขาล้อมเอามาปลูก เนี่ยครับก็จะสูงเท่ากันหมดเลย แล้วก็ ระยะความห่างของต้นมะฮอกกานีก็อยู่ราวๆประมาณ6 เมตรนะครับ ระยะความห่างของแถวมัน6 เมตร คือที่นี่เนี่ยเขาจะปลูก เยอะมากครับ ปลูกตามจุดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีครับเขาเอามาปลูกเรามาปลูกไว้ โอ้สวยงามครับก็ เป็นโอกาสที่ดีครับที่ เราได้ เดินทาง มาที่โคราช คือพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับช่วงวันแม่ แล้วก็เราได้มาพักอยู่ที่โรงแรม ไอโซนาอำเภอเมืองจังหวัดโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่มาเที่ยวที่โคราชครับ ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหน อยากจะพักแบบพื้นที่ โรงแรมที่มีพื้นที่หลากหลายมีการจัดโซนเป็นบริบทที่น่าสนใจเนี่ย ก็ลองพิจารณาที่นี่ครับ คืออย่างน้อยที่สุดถ้าใครชอบพื้นที่ที่มี เป็นสวนออร์แกนิกฟาร์ม อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยหรือครอบครัวครับสมาชิกครอบครัวได้ซึมซับ เรื่องของอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ก็สามารถมาพักที่โรงแรมไอโซนาได้ครับ เข้าไปที่ แอปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Agoda หรืออะไรก็แล้วแต่ครับลองเข้าไปดูแล้วก็ลองเช็ครายละเอียดก็สามารถจองเข้ามาพักที่นี่ได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง ของเรานะครับก็ ฝากทุกท่านครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่มีสวนต้นไม้สวนผลไม้ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับอยากให้ทางช่องเราไปเยี่ยม ไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยน แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันเนี่ย ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ครับเราก็จะ จัดสรรเวลาครับมีโอกาสอันเหมาะสมก็ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องสายเกษตรอินทรีย์พี่น้องสายเขียวที่ปลูกต้นไม้ แล้วก็หลายๆส่วนครับ ที่เรามี ใจรักดวงเดียวกันครับเรื่องของการสร้างทรัพยากรบนพื้นที่ของเรา ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ